สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ จะพาย้อนนะครับถึงที่มาที่ไปในยุทธศาสตร์นะครับของการฝ่าวิกฤต Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เทียบกับโมเดลนะแก้วิกฤตของเฟดในปัจจุบันนะครับมาดูว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะ คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับนะของการเปลี่ยนแปลงเราต้องรู้ที่มาที่ไปนะวันนี้จะชวนคุยยาวสักนิดนึงนะเพราะมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์แล้วเราจะได้มองเห็นนะครับว่าเขาแก้ไขปัญหาอะไรอย่างไรและมันมีผลข้างเคียงหรือ side effect อะไรบ้างนะครับ ผมเริ่มต้นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในสมัยนะที่เกิด Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่นะครับในตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่เกิดร่วงล่มลงมาครั้งใหญ่ ต้นสายปลายเหตุมาจากในยุคก่อนหน้านั้นที่เรียกว่า Roaring Twenty นะยุคกระหึ่มรุ่งเรืองนะผู้คนมีการลงทุนมากเกินไปกินใช้บริโภคการใช้สินเชื่อเครดิตสร้างหนี้สินขึ้นในปริมาณมาก แล้วก็มีการกู้ยืมเงินไปลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับด้วยความโลภ เพราะว่ามันได้กำไรทุกวันเข้าไปเก็งกำไรได้กำไรทุกวันใช้จ่ายฟุ่มเฟือย วันหนึ่งนะครับนะในเดือนกันยายนนะครับตุลาคมนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับตลาดหุ้นนะซึ่งเคย เรียกว่าเป็นแหล่งเงินนะเป็นแหล่งที่ทำเงินนะให้คนอเมริกันทุกชนชั้นน่ะนะตั้งแต่ชนชั้นบนอีลิทชนชั้นกลางชนชั้นล่างทุกคนเข้าไปเล่นในตลาดหุ้นหมดนะครับทุกคนหวังกำไรจากมันทุ่มบ้านรถอะไรทุกอย่างลงไปนะเพื่อจะไปเก็งกำไรในตลาดหุ้นและสุดท้ายมันก็พังทลายลงนะครับตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นนะครับของการเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่สุดของสหรัฐที่เรียกว่า Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งสร้างบาดแผลความเจ็บปวดนะครับให้กับผู้คนในรุ่นนั้นนะซึ่งปัจจุบันก็คงเป็น คุณปู่ทวดย่าทวดนะครับตาทวดยายทวดไปแล้วนะอายุคงจะเกินร้อยขึ้นไปก็คือพ่อแม่ของยุคนะเบบี้บูมนั่นเองนะ บริษัทครั้งนั้นเนี่ยนะครับสร้างนะครับบาดแผลนะครับให้คนอเมริกันนะจำนวนมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีการ ปิดตัวธุรกิจห้างร้านบริษัท เลย์ออฟปลดคนงานพนักงานนะครับมากมาย คือพูดง่ายๆก็คือคนหมดตัว นะชีวิตนี่พินาศหมดนะครับ ผู้คนต้องตระเวนหางานนะต้องขอร้องนะจะเรียกว่ากราบกรานนะเพื่อของงานทำ นะเพราะว่าไม่เหลืออะไรเลยนะชีวิต ฝากไว้เพียงแค่ว่ามีงานทำในวันนี้นะเพื่อมีกินในเย็นนี้นะเหมือนกับคนหาเช้ากินค่ำมาแหละครับนะเพราะนั้นผู้คนก็แขวนป้ายถือป้ายของานทำกับกรานขอความช่วยเหลือเพราะว่าพึ่งพาตนเองไม่ได้นะขอความช่วยเหลือด้วยกันเองในสังคมขอความช่วยเหลือจากภาครัฐซึ่งรัฐบาลสหรัฐนะครับในสมัยนั้นนะครับยุคของประธานาธิบดีฮูเวอร์เนี่ยก็ไม่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤต Great Depression ที่เกิดขึ้นได้นะครับวิกฤตนี้หนักหนาอย่างไรนะเริ่มต้นเกิด Market Crash ตลาดหุ้นนะครับใน Wall Street ร่วงล่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จี ดี พี สหรัฐติดลบเป็นปีแรก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ จี ดี พี สหรัฐติดลบอีกเป็นปีที่สอง และปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง จี ดี พี สหรัฐก็ติดลบอีกนะครับเป็นปีที่สามติดต่อกัน นี่แหละครับเป็นข้อมูลที่ผมมาคาดการณ์ว่าเราจะมีโอกาสถลำเข้าสู่วิกฤต Global Great Depression ในปี สองพันยี่สิบ นี้หรือไม่ให้ติดตามดูในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง หรือปี หกสาม หกสี่ หกห้า ถ้า จี ดี พี โลกติดลบ สาม ปีติดต่อกันนั่นแหละครับเราจะถลำเข้าสู่วิกฤตที่หนักเหมือน Great Depression ปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยเมื่อมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่ก็ได้ประธานาธิบดีนะครับที่มีชื่อว่าแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์หรือตัวย่อๆว่า เอฟ ดี อาร์ นั่นเองนะที่เข้ามาแก้ไขปัญหาในวิกฤตนี้นะเพราะวิกฤตนี้มันหนักมากจริงๆใช้เวลา สาม ปียังไม่สามารถหลุดออกจากสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับนะ ที่เล่าให้ฟังแล้ว จี ดี พี มันติดลบนะเมื่อคนเราเนี่ยนะไม่มีงานทำไร้ที่อยู่อาศัยชีวิตพังพินาศครอบครัวนะต้องย้ายไปอยู่ในสลัมก็ดีนะอยู่ข้างถนนก็ดีมันก็สร้างความเจ็บปวดนะครับก็เกิดแรงกดดันทางสังคมมากมายเลยนะครับผู้คนนะเริ่มที่จะออกมาเดินขบวนนะออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเรียกร้องสิทธิต่างๆนะให้รัฐบาลช่วยเหลือนั่นเองนะซึ่งใน รัฐบาลก่อนนั้นนะช่วยไม่ได้นะจนกระทั่งมีการเลือกตั้งและได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะ เอฟ ดี อาร์ นะ พอ เอฟ ดี อาร์ นะครับเข้ามา เป็นประธานาธิบดีนะครับก็คงจะพินิจพิจารณานะหลายอย่างแล้วล่ะนะรวมถึงเรื่องของปัญหาความ ที่ผู้คนเนี่ยนะหมดความศรัทธาเชื่อถือต่อระบบการเงินนะหรือว่า ผู้คนเนี่ยแห่ไป ถอดถอนเงินนะตามธนาคารต่างๆนะก็เรียกว่าในยุคนั้นเนี่ยธนาคารนี่ล้มละลาย นะครับ หลายร้อยหลายพันแห่งนะเรียกว่าเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับระบบการเงินนี่พังพินาศหมด ผู้คนเนี่ยวิ่งไปถอนเงิน นะไปแห่แน่นนะครับตามธนาคารเขาเรียกว่าเกิดแบงก์รัน นะครับนอกจากจะเกิดปัญหาทางด้านว่างงานตกงานแล้วนะผู้คนเดินชุมนุมประท้วงแล้วเกิดความเครียดในสังคมแล้ว ผู้คนยังขาดความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจและการเงินวิ่งไปแห่ถอดถอนเงินออกมาจากธนาคารธนาคารล้มครับนะหรือว่าถ้าบางธนาคารไม่ล้มเนี่ยประชาชนไม่อยากจะถือเงินกระดาษนะก็ไปขอถอนเป็นทองคำอ่ะเราคิดดูสิฮะผู้คนขาดความเชื่อมั่นถึงขนาดนั้น ก็ไปขอถอนเป็นทองคำออกมานะเพราะว่าพูดภาษาง่ายๆคือไม่มีความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจการเงินอีกต่อไปนะเพราะว่าดูเหมือนว่า รัฐบาลธนาคารกลางในยุคนั้นเนี่ยนะจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้นะเรียกว่าหลุดการควบคุมก็ได้นะครับ จึงกลายเป็นว่าผู้คนเนี่ยออกมาเรียกร้องมากมาย ด้วยแนวคิดนะแบบนี้แหละครับทำให้ประธานาธิบดีนะแฟรงคลิน รูสเวลต์เนี่ยเกิดไอเดียนะที่ว่าทำยังไงถึงจะเป็นข้อตกลงใหม่ เรียกความเชื่อมั่นนะครับของประชาชนกลับขึ้นมากับระบบเศรษฐกิจการเงินของสหรัฐเพื่อจะออกจากหล่มนะฮะอย่าลืมนะครับประธานาธิบดี แฟรงคลิน รูสเวลต์นะเข้ามาในประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง สามสิบสาม นะคิดดูนะ Great Depression มันเริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า สามสี่ ปีไม่ฟื้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้างั้นทำ New Deal ข้อตกลงใหม่นะโดยการเรียกความเชื่อมั่นทั้งระบบกลับคืนมานะครับก็มีการสั่งปรับปรุงนะครับธนาคารใหม่หมด นะนั่นเห็นไหมผู้คนแห่ไปนะเพราะว่าหมดความเชื่อมั่นน่ะพูดภาษาง่ายๆคือหมดความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือกับระบบการเงินนี่ขนาดสมัยนั้นมีมาตรฐานทองคำนะครับยังมีเป็น gold standard นะครับเงินกระดาษเนี่ยดอลลาร์เนี่ยยัง back อยู่ด้วยทองคำนะมีทองคำหนุนอยู่นะ คิดดูสิผู้คนยังเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นผู้คนจึงแห่ไปถอดถอนเงินเงินกระดาษแล้วก็ไม่เอาเงินกระดาษด้วยนะบางคนก็จะแลกกลับเป็นทองคำนะด้วยเหตุผลนี้แหละครับนะทางประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์เนี่ยนะจึง ตัดสินใจนะครับเรียกความเชื่อมั่นกลับมาโดยการมีการประกาศคำสั่งนะเรียกว่า Executive Order ก็คือให้ยึดทองคำนะกลับคืนนะจากประชาชนคนทั่วไปซึ่งประชาชนคนทั่วไปไม่สามารถถือทองคำได้ ต้องนำส่งคืนให้กับธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve หรือสาขาของธนาคารกลางหรือตัวแทนนะครับ นะก็พูดภาษาง่ายๆคือซื้อคืนรับซื้อทองคำคืนเพื่อเอาทองคำเนี่ยกลับมาเก็บที่ธนาคารกลางนะเพื่อเรียกร้องความเชื่อมั่น นะครับให้กับ ประเทศนั่นเองนะพอเรียกความเชื่อมั่นกลับมาตรงนี้ปุ๊บนะครับนะคำว่ายึดทองคำไม่ได้บอกว่าไปไปปล้นเขามา <laughs> ไม่ใช่นะแปลว่าไปซื้อคืนจากประชาชนแต่ประชาชนห้ามถือทองคำ นะประชาชนนี่ห้ามถือเอ่อไม่ว่าจะเป็น ทองเหรียญทองคำนะฮะที่เราเห็นน่ะนะครับเขาเรียกว่า gold coin เวลาเราเห็นในหนังพวก คาวบอยนะเวลาเขาไปนะไป ไปอะไรนะไปไปปล้นอะไรก็แล้วแต่จะมีเหรียญทองใช่ไหมฮะแล้วก็มีทองคำแท่งนะที่เก็บไว้ตามพวกธนาคารนะครับเป็นก้อนๆนะรวมถึงพวกเหมือนตั๋วจำนำอ่ะนะเขาเรียกว่าใบ certificate นะใบรับรองอ่ะนะเหมือนหนังโบราณนะเวลาเราดูพวกหนังจีนหนังฝรั่งอ่ะนะครับเราจะมองเห็นว่าเขาอาจจะไป มีตั๋วจำนำนะที่เป็นของอะไรนะไอ้โรงรับจำนำหรือธนาคารสมัยก่อนนะครับนะเพื่อมารองรับนะ เพราะฉะนั้นวิกฤตเนี่ยนะต้องเรียกคืนความเชื่อมั่นกลับมานะเพราะฉะนั้นเขาก็เอาทองคำเหล่านี้จากประชาชนไปเก็บนะในธนาคารกลางแล้วก็สั่งให้ธนาคารต่างๆนะครับไม่ให้ คือพูดง่ายคือไม่ไม่ให้แจกเป็นทองคำอ่ะนะเวลาประชาชนจะมาขอแลกเป็นดอลลาร์ เพื่อเป็นทองคำเนี่ยนะเขาเรียก redeemable คือสามารถเอาเงินกระดาษมาแปลงกลับเป็นทองคำได้นะครับนะก็ ไม่อนุญาตแล้วก็ไม่อนุญาตให้ส่งทองคำออกนอกประเทศด้วยเห็นไหมครับสมัยก่อนนี้มาตรฐานทองคำเนี่ยเข้มมากนะครับ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเอาทองคำกลับมาก็คือเรียกความเชื่อมั่นนะนั่นคือประการที่หนึ่งนะว่าประชาชนนะห้ามเก็บทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวกับ เหรียญทองคำนะครับทองคำแท่งนะใบ รับรอง certificate นะหรือว่าตั๋วจำนำอะไรเกี่ยวทองคำเนี่ยนะต้องนำกลับมาส่งที่ธนาคารกลางเพราะอะไรครับ มีเหตุผล เพราะว่า ในโมเดลนะครับที่เรียกว่า เศรษฐศาสตร์แนวเคนเซียนเนี่ยนะก็คือการที่จะออกจากไอ้ตัวปัญหาครั้งนี้ได้เนี่ยเนื่องจากว่าแต่ละที่ล้มละลายขาดสภาพคล่องนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถจะเข้าไปช่วยได้นะเหมือนในสมัยปัจจุบันนะที่พิมพ์เงินเนี่ยเราต้องจับแนวคิดให้ดีเขาเลยจำเป็นต้องเอาทองคำมาก่อนหลังจากนั้นพอทองคำเนี่ยนะมันได้ที่ราคาสามสิบห้านะดอลลาร์ต่อออนนะครับนะหลังจากที่ประกาศยึดทองคำเนี่ยนะจริงๆไม่ใช่ยึดนะเล่าให้ฟังอีกทีบางคนตกใจก็คือไปซื้อคืนน่ะทองคำจากประชาชนนั่นเองแต่ห้ามประชาชนถือทองคำนะเขาเลยเรียกว่าคล้ายๆกับ gold confiscation คือไปยึดทองคำมา พอเอาทองคำมาปุ๊บเนี่ยใช่ไหมคราวนี้ก็มีทองคำหนุนแล้วสิเพราะตอนนั้นยังใช้ gold standard มาตรฐานทองคำอยู่เพราะนั้นธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve ก็สามารถที่จะพิมพ์เงินออกมาได้นึกภาพออกไหมครับอ่าเขาเรียกว่าขยาย money supply หรือขยายอุปทานทางการเงินออกมาเพราะฉะนั้นเมื่อทางธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve สามารถพิมพ์เงินออกมาขยาย money supply ออกมาได้ก็สามารถเอาเงินเหล่านี้แหละครับที่มีทองคำหนุนเห็นไหมมันมีทองคำหนุนเอาไป แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเอาไปนะหนุนเศรษฐกิจนะขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็เหมือนกับสมัยนี้ก็เรียกว่าอะไรก็คือ stimulus package อะนะแต่สมัยก่อนมันมีมาตรฐานทองคำ back อยู่เห็นไหมครับนี่ขนาดสมัยก่อนมีมาตรฐานทองคำ back นะครับนะธนาคารพาณิชย์ต่างๆยังล้มละลายเลยนะผู้คนยังไม่มั่นใจต้องวิ่งไปเปลี่ยนกระดาษกลับเป็นทองคำมันจับประเด็นนี้ให้ดีว่ามาตรฐานทองคำเนี่ยคือทองคำมันหนุนกระดาษอยู่อย่างนี้นี่ธนาคารยังล้มได้ธนาคารยังไม่มีทองคำจ่ายคืนประชาชนได้สุดท้ายต้องมีการประกาศจากประธานาธิบดีเป็น Executive Order เพื่อยึดทองคำกลับมาที่ธนาคารกลางก่อนแล้วค่อยพิมพ์เงินกระดาษออกมาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือกลับคืนสู่ระบบให้ประชาชนคนอเมริกันเนี่ยกล้านะที่จะไปลงทุนกล้าที่จะไปทำกิจการต่างๆแล้วก็ส่งผลให้ทั่วโลกอ่ะนะเกิดความเชื่อมั่นในสหรัฐด้วยเข้าใจที่มานะครับยึดทองคำไปเพื่อไปแบ็กการพิมพ์เงินกระดาษหรืออุปทานนะครับของเงินกระดาษดอลลาร์นั่นเองมันราคาทองคำมันถึงขยับจาก ยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็น สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์เห็นไหมฮะเมื่อมีการพิมพ์เงินออกมามากขึ้นเงินดอลลาร์มันจะอ่อนค่าลงเทียบกับทองคำจาก ยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็น สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับมันจับประเด็นให้ดีนะครับ มันเหตุการณ์เหล่านี้นะครับนะมันก็เอ่อ เขาเรียกว่าเกิดขึ้นมานะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะเพราะฉะนั้น สถานการณ์ในสหรัฐก็ค่อยดีขึ้นนะจาก การบริหารจัดการของประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์นะสถานการณ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะจนทั้งถึงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า อ่ะก็สถานการณ์ก็เรียกว่าเกือบเข้าสู่ปกตินะแล้วก็เข้าไปสู่เรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับก็เกิด Bretton Woods Agreement นะครับก็เป็นเรื่องของ ข้อตกลงนะทางการเงินนะหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะ เพราะฉะนั้นยาวนานมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับนะราคาทองคำเทียบกับดอลลาร์ก็อยู่ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับพอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่แหละครับหลักการเดียวกันเลยประธานาธิบดีนิกสันนะของสหรัฐเนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยต้องการอยากขยายการพิมพ์เงินหรือขยาย money supply นั่นแหละครับเพราะว่าอะไรครับช่วงนั้นมีสงครามเกาหลีมีสงครามเวียดนามนะครับแล้วก็สหรัฐเนี่ยนะกำลังจะขยายนะครับนะ เงินดอลลาร์นะ เพราะฉะนั้นแนวคิดเนี่ยคือทองคำมันไม่พออีกแล้วนะทองคำที่จะมาหนุนในการพิมพ์ไม่พออีกแล้ว ในขณะที่เองฝรั่งเศสนะครับนะก็เริ่มที่จะไม่เอาถือดอลลาร์นะต้องการแลกกลับเป็นทองคำนะประธานาธิบดีฝรั่งเศสในสมัยนั้นนะครับเดอโกนะก็ต้องการจะนะแลก นะดอลลาร์ นะกลับเป็นทองคำนะด้วยเหตุผลนี้นะครับในที่สุดประธานาธิบดีนิกสันนะครับในวันที่ สิบห้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับก็จึงประกาศนะครับการผูกติดของดอลลาร์กับทองคำที่อัตราตายตัว ส มสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนนั่นเองนะเหตุผลเพราะอะไรครับนั่นแหละครับเตรียมพิมพ์เงิน เพราะนั้นหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้นมานะดอลลาร์ก็เลยแยกออกจากทองคำนะแยกทางกันเดินนะจะใส่ Converse นะเคยเป็นเพื่อนกันนะคู่กันมา ก็ใส่นะ Converse นะแยกกันเดิน แล้วก็หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็มาจนถึง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับนะประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ดนะก็ลงนามในกฎหมายอนุญาตให้คนอเมริกันกลับมาถือทองคำแท่งนะเหรียญทองคำ ก็เรียกว่าใบรับรองนะฮะมันเราจะมองเห็นนะครับว่านี่ครับคือเหตุผลที่มาที่ไปว่าทำไมทุกครั้งนะครับที่พิมพ์เงิน ราคาทองคำเนี่ยจะขึ้นสูงเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ถ้าย้อนกลับไปสมัย Great Depression นะครับเหตุผลก็คือสร้างความเชื่อมั่น ราคาทองคำขยับจาก ยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนเป็น สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนในสมัยของประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์ มาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สหรัฐก็ขยาย Money Supply เห็นไหมครับก็จึงแยกนะครับนะทองคำนะครับออกมาจากดอลลาร์หลังจากนั้นราคาทองคำจาก สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนก็ขยายสูงไปถึงเท่าไหร่ครับ แปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับด้วยแนวคิดแบบนี้แหละครับนะเรื่องของปัญหา Great Depression ปัญหาเรื่องของ Money Supply กับทองคำนะจนสุดท้ายเปลี่ยนจาก Gold Standard มาตรฐานทองคำมาเป็น มาตรฐาน Petro Dollar นะครับมันโมเดลของธนาคารกลางนะครับก็เปลี่ยนไปเพราะว่าจับทางได้ว่าอ๋อวิธีการนะที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตเหล่านี้ต้องใช้วิธีการ เพิ่มสภาพคล่อง การเพิ่มสภาพคล่องคือการพิมพ์เงินเมื่อไม่มีทองคำแล้ววันนี้ก็พิมพ์ง่ายมันแนวคิดนี้นะครับนายเบนเบอร์นาเก้นะก็เลย เสนอโมเดลเนี่ยเวลาแก้ไขปัญหาพวกเงินฝืดวิกฤตเศรษฐกิจคล้ายๆกับสมัย Great Depression น่ะเกิด deflation คือเงินฝืดเนี่ยหาเงินทองยากอ่ะคล้ายๆที่เราเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับโมเดลเขาก็คือต้องลดดอกเบี้ยเป็นศูนย์แล้วก็พิมพ์เงินออกมาแล้วก็ขยายเข้าไปซื้อสินทรัพย์ นะฮะขยายการปรับเปลี่ยนไอ้พวกสินทรัพย์ใหม่ๆอ่ะนะแล้วก็ใช้นโยบายทางการคลังประกอบเช่นหั่นภาษีนะคืนเงินนะครับแล้วเพื่อเข้าไปซื้อไอ้พวกสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆที่ขณะนี้ทำอยู่อ่ะเช่น stock buyback ซื้อหุ้นกลับคืนซื้อพันธบัตรรัฐบาลซื้อพันธบัตรเอกชนซื้อสินทรัพย์เอกชนเพื่อจะให้มันจบเรื่องของเงินฝืดหรือให้มันจบสภาวะที่เรียกว่า depression หรือเปล่าไหมครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยวิกฤตสาธารณสุขซึ่งเป็นตัว trigger จุดชนวนเข้ามาเนี่ย ถ้าเรามองย้อนดูนั่นแหละครับมันคล้ายๆกับตอนที่เกิด Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้ ยี่สิบเก้า นะครับ แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่มีโมเดล ตอนนั้นประธานาธิบดีแฟรงคลินรูสเวลต์ต้องใช้วิธีการยึดทองคำนะเพื่อจะมาพิมพ์เงินเพิ่มนะแล้วก็เพื่อจะเข้าไปแก้ปัญหานะจนกระทั่งหลุดออกมาจากหล่มใน Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อโมเดลธนาคารกลางนะเป็นเช่นนี้เนี่ยนะเราก็จะมองเห็นว่าพอเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า มาเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐนะของการนำโดยประธาน Federal Reserve คนปัจจุบันเนี่ยนายเจอโรม พาวเวลเนี่ยก็ลดดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์เลย เห็นไหมครับทำ copy โมเดลเลยลดดอกเบี้ยเป็นศูนย์หลังจากนั้นก็เริ่มต้นสร้างหนี้สินเห็นไหมแล้วก็พิมพ์เงินออกมานะที่เรียกว่า Unlimited คิว อี นโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้น คราวนี้ไม่ใช่แค่ helicopter money นะครับ เงินที่โปรยจากเฮลิคอปเตอร์คราวนี้ <laughs> ขึ้น <laughs> bomber นะคือเครื่องบินทิ้งระเบิดเลยนะครับ ทิ้ง bomb มาเป็นชุดๆออกมา จนจนอะไรครับ จนขนาดบัญชีงบดุล balance sheet ของ Federal Reserve ธนาคารกลางเนี่ยนะจากเดิมนะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านล้านนะถึง สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยครับก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ตอนนี้ขยายไปถึงประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ณปัจจุบันนะครับ ตามที่ผมเช็คข้อมูลฟังนักวิเคราะห์มาจากต่างประเทศนะครับ มันนี่แหละครับโมเดลนะฮะที่สร้างขึ้นมานะเพราะว่าได้ประสบการณ์จากสมัย Great Depression และวิธีการที่ออกมาจากหล่มของ Great Depression นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีเงื่อนไขแตกต่างกันอย่างไรนะครับมันมี side effect หรือผลข้างเคียงอย่างไรนะครับที่ผมไม่ทราบว่าทางธนาคารกลางนะได้คิดอ่านอย่างไรหรือเปล่า เพราะว่าการพิมพ์เงินออกมาสมัยก่อนมีทองคำ back เขาเลยต้องการยึดทองคำเพื่อกลับไป back เพื่อกลับไปหนุนก่อนจะพิมพ์เงินขยาย money supply มาได้ แต่พอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัดทองคำออกจากดอลลาร์ ตอนนี้ก็เลยเป็นพิมพ์อิสระ โดยเชื่อว่าเงินดอลลาร์เป็น World Reserve Currency หรือเป็นเงินสำรองของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้นะในทฤษฎีการเงินยุคใหม่ เอ็ม เอ็ม ที นะ Modern Monetary Theory เนี่ยพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้นะตามใจชอบ แต่ตามใจชอบได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดน่าสนใจ เพราะมันเกี่ยวข้องเรื่องของความเชื่อมั่น คิดดูสิฮะ สมัยก่อนเนี่ยนะครับนะธนาคารนะพาณิชย์ต่างๆเนี่ยล้มมาแล้ว หลังจากที่ออกเป็นกระดาษเปล่า ไม่มีทองคำ back นะเพราะว่ามันเกิดการโกงกัน ถูกไหมฮะ แต่พอมาตอนหลังเนี่ยมีทองคำ back ก็ติดอีกว่า เฮ้ย พอจะขยายเงินเนี่ยต้องเอาทองคำมา back พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็เลยดึงทองคำออกซะงั้นเลย เพราะมาวิกฤตครั้งนี้เนี่ยถ้าเราเห็นนะครับวิกฤตที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า เป็นตัวจุดชนวนเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ผู้คนว่างงานมากมายคนออกจากงานห้างร้านปิดโอ้โหคล้ายๆกันเลยฮะคือผู้คนว่างงานเป็นหลายสิบล้านคนอย่างในสหรัฐเนี่ยว่างงานนะครับที่ไปลงทะเบียนน่ะขอสิทธิ์กันน่ะนะตั้งประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านคนนะว่างงานจริงๆหลายสิบล้านคน แล้วก็เกิดปัญหาคล้ายกันเลยนะคือไม่มีความสามารถในการผ่อนบ้านจ่ายชำระต่างๆ ว่างงานหนี้สินเงินเดือนไม่มีเขาบอกจนถึงประมาณปลายเดือนเนี่ยนะไอ้ปลายปีเนี่ยครับนะผู้คนเนี่ยนะจะว่างงานและไม่มีเงินที่จะไปผ่อนบ้านหรือเช่าบ้าน ก็จะถูก ไล่ออกจากบ้านนะพูดง่ายๆนะภายในสิ้นปี หกสาม นี่นะครับหนี้สินที่ตั้งตระหง่านขึ้นมา ด้วยเหตุผลของการว่างงานอะไรต่างๆมากมายนะครับทำให้ทาง Federal Reserve เนี่ย กังวลแล้วครับนะนโยบายที่ออกมาเนี่ยจะทำยังไงเพราะหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve คือเขาจะดูสองเรื่องเป็นหลักก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ไม่สูงมากเกินไปเพราะมันกระทบกับเรื่องของราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพวกข้าวของกับอย่างที่สองก็คือเรื่องของอัตราการว่างงานนะเพราะฉะนั้นทาง Federal Reserve ต้อง balance คือทำสมดุลสองตัวนี้ให้ดีระหว่างอัตราเงินเฟ้อใช่ไหมฮะกับเรื่องของอัตราการว่างงานนะครับที่จุดไหนความเหมาะสมซึ่งขณะนี้อัตราการว่างงานสูงมากนะครับประมาณตัวเลขประมาณสามสิบล้านคนประมาณ แปดจุดสี่ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการว่างงานสูงมากนะซึ่ง Federal Reserve ก็กังวลนะเขาจึงคิดว่าเฮ้ยต้องไปปรับนโยบายทางการเงินใหม่โดยสมัยก่อนนะครับใช้ไอ้ตัวเป้าหมายเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเกณฑ์แต่ตอนหลังนี่ต้องใช้ สองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยบางบางช่วงคงต้องปล่อยให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นเพื่อขยับนะครับอัตราการว่างงานที่สูงจากจุด A เนี่ยไปที่จุด B นะตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์นะครับมันขณะนี้เราจะทำให้เฟดเนี่ยบริหารงานยากขึ้น เพราะว่าเรื่องของอัตราการว่างงานมันสัมพันธ์กับเรื่องของ stimulus package ที่ทางรัฐบาลจะต้องออกมานะจ้างงานเยอะๆเหมือนสมัยของประธานาธิบดีแฟรงคลินรูสเวลต์ที่ผมอธิบายให้ฟังไปแล้วนะพอได้เงินมาถูกไหมฮะประธานาธิบดีแฟรงคลินรูสเวลต์พอได้เงินมานะครับจากการขยาย money supply เนี่ยนะเขาก็ต้องไปจ้างงานใช่ไหมแต่พอมาถึงยุคสมัยนี้นะครับทางประธานาธิบดีสหรัฐนะทรัมป์เนี่ยไม่ได้ยังไม่ได้ทำนะขณะที่คู่แข่งประธานาธิบดีนายไบเดนนะครับก็ยังไม่ชัดเจนพูดง่ายคือคองเกรสก็ยังไม่ชัดเจนเพราะอะไรครับเพราะเงื่อนไขมันต่างกันสมัยนี้เนี่ยนะหนี้สินสาธารณะของสหรัฐเนี่ยมันสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สูงที่สุดเลย deficit หรือว่าการใช้ งบประมาณน่ะนะรายจ่ายมากกว่ารายรับซึ่งมันต่างจากสมัยของประธานาธิบดีแฟรงคลินรูสเวลต์เนี่ยคือเหตุผลนะครับว่าเงื่อนไขหลายอย่างเนี่ยมันจำกัด ถึงแม้โมเดลนะครับของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องของไอ้ตัว Deflation เงินฝืดนะแก้ไขปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาเนี่ยนะพยายามจะมองว่าเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาสภาวะ Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ เพราะสมัยนั้นไม่รู้ไงว่าจะต้อง ใส่สภาพคล่องเข้าไปนะพิมพ์เงินใส่สภาพคล่องเข้าไป แต่สมัยนั้นมี Gold Standard back อยู่นะมัน Gold Standard back อยู่เนี่ยทำให้ประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์เนี่ยต้องออก Executive Order เพื่อไปยึดทองคำคืนกลับมาให้ธนาคารกลางขยาย Money Supply คือพิมพ์เงินออกมา แล้วก็ใส่ Stimulus Package ดันให้คนมีงานทำเพื่อหลุดออกมาจากหล่มของ Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าไม่มีทองคำ back ดอลลาร์สามารถพิมพ์เงินออกมาได้มากมาย แต่ก็ทำให้ วินัยทางการการคลังอ่ะของสหรัฐนะครับ มี deficit หรือรายจ่ายนะทางงบประมาณเนี่ยรายจ่ายมากกว่ารายรับ แล้วใช้จ่ายขาดดุลทุกปีนะฮะหลายล้านล้านดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะจ้างงานคนปริมาณมากเหมือนสมัยประธานาธิบดีแฟรงคลินรูสเวลต์เนี่ยมันจึงเป็นปัญหาต้องใช้งานต้องใช้เงินกี่ล้านล้านดอลลาร์นะครับนะเพื่อจะโอบอุ้มภาคเศรษฐกิจที่แท้จริง และเพื่อจะดันให้ออกมาจากหล่ม ในขณะนั้นเองถ้ายิ่งพิมพ์เงินไปมากๆ เห็นไหมครับ เงินดอลลาร์ที่พิมพ์มามากๆหนี้สินสาธารณะที่เพิ่มขึ้นมากๆ money supply ที่ขยายขึ้นมากๆ มันจะส่งผลกับราคาทองคำไหม ถ้าย้อนกลับไปดูในกราฟ ตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีแฟรงคลินรูสเวลต์ราคาทองคำขยับจาก ยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็น สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์สมัยประธานาธิบดีนิกสัน ดอลลาร์ขยับจาก สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์สุดท้ายขึ้นไปถึง แปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ เห็นไหมครับ มันทุกครั้งที่พิมพ์เงินดอลลาร์ออกมามากๆ อย่างครั้งเนี้ย ง่ายๆครับ บัญชีงบดุล balance sheet ของเฟดเนี่ยขยายจากประมาณ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ไปที่ประมาณ เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจินตนาการว่า แล้วราคาทองคำเนี่ยนะครับเมื่อมีการพิมพ์เงินออกมามากมาย money supply มามากมาย ราคาทองคำที่แท้จริงเนี่ยมันจะคงอยู่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือ นั่นแหละครับทำให้นักลงทุนจำนวนมากเนี่ย คิดไง ถ้าเราย้อนดูประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีแฟรงคลินรูสเวลต์ประธานาธิบดีนิกสัน มาถึงปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบ เราจะมองเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าทำไม นักลงทุนนะครับถึงยังลงทุนถือครองในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำอย่างทองคำอยู่ นะยังมองทองคำเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยอยู่ นะครับนะยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนถือว่าเป็น insurance อยู่ ผมถึงแนะนำว่าทุกท่านเนี่ยควรจะถือประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ท่าน เพราะอะไรครับ เพราะว่าย้อนดูประวัติศาสตร์สิครับ สมัยก่อนขนาดมีทองคำ back เงินกระดาษ พอเกิดภาวะเศรษฐกิจเสียหายพังออกมา พอเศรษฐกิจเสียหายพังออกมาเป็นไงผู้คนโอ้โหขาดความเชื่อมั่นนะครับนะไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีความน่าเชื่อถือต่อระบบธนาคารต่อไป ประธานาธิบดีแฟรงค์รูสเวลต์ต้องดึงทองคำกลับมาเพื่อ back แล้วก็ขยาย money supply แต่ทุกวันนี้ขยาย money supply โดยไม่มีทองคำ back ก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าก็ย้อนกลับไปที่ปัญหาเดิมคือความน่าเชื่อถือและความเชื่อมั่น ของนักลงทุนต่อระบบการเงินใช่ไหมฮะ ถ้าถัดจากนี้ไปอีก สองถึงสาม ปียังไม่หลุดออกจากหล่ม แล้วคล้ายๆกับสภาวะ Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำว่าติดตามดู จี ดี พี โลกในปี หกสาม หกสี่ หกห้า ให้ดีนะครับนะว่ามันจะ ออกจากหล่ม ถ้า จี ดี พี ติดลบอีก สาม ปี มันจะย้อนประวัติศาสตร์คล้ายๆกับ Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วถ้าเกิดความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจการเงินไม่เกิดไม่มีหรือถึงขนาดเสื่อม แน่นอนครับ มันต้องคิดว่าจะทำยังไงถึงจะดึงความเชื่อมั่นกลับมา มาตรฐานทองคำอาจจะเป็น นะครับคำถามที่ชวนให้นักลงทุนคิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาทองคำกลับมา back เงินกระดาษ Fiat Currency ราคาทองคำตามที่นายจิมริคาร์ดปีเตอร์ชิปคุยกัน ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อน ใครชอบนะครับ ฝากไลค์แชร์ สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ